ลงไปอุ่นข้าวขึ้นมาไลฟ์
ขอบคุณสำหรับเงิน ดุดัน เร้าใจ
ขอบคุณพี่จีสับ
ช่วงนี้ไม่มาดูไลฟ์เอานี่ไปแทนนะ
คุณพีจี คุณรวยมาจากไหน ขอบคุณพีจีสับ 1,200 บาทนะครับนี่ผมตะโกนเลยนะเนี่ย คือตอนนี้ผมไม่ต้องเกรงใจใครไงผมพ่อแม่ผมไม่อยู่บ้านขอบคุณครับว่าเล่นเลยเนี่ยเป็น 1,297 98 97 98รัวๆเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ดีแล้วครับโอ้โหทิปมีนี่มันสุดยอดไปเลย ทิปมีสุดยอดครับ เกือบไปแล้ว นิดเดียวนิดเดียวดีแล้วดีแล้ว คุณวีจีคุณหัดใช้ เงินให้ดีกว่านี้หน่อยดิคุณ donate ให้ผมแค่ประมาณ500พอแล้วเยอะสุดอะ ไม่ต้องมา super chat ใส่ผม
ขอบคุณสำหรับเงิน ดุดัน เร้าใจ
แต่ผมไม่ฟังทั้งเซทั้งทิดมี ไง
คุณพีจีไหนบอกว่า donate ไม่ได้ไง หวาดกลัว ผมสั่นกลัวเพราะหวาดกลัวคุณพีจีเนี่ยคือตอนนี้คุณพีจีสามารถสั่งให้ผมไปเลียตีนเขาได้เลยนะ ผมรู้สึกหนาวไม่ ขอบคุณคุณพีจีสับ400ครับ ไม่ คุณเอาตังค์มาจากไหน นี่คุณ donate ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ3,600แล้ว ของคนอื่นผมเสียเยอะกว่านี้อีกแค่นี้ก็เยอะเกินสำหรับผมแล้ว ไม่พอแล้วได้โปรด ขอร้องผมขอร้องอ่ะไม่ขอร้องอ่ะขอร้อง ให้ค่อยๆให้ค่อยๆมันขึ้นโว้ย ให้มันขึ้นค่อยขึ้น ไม่